หลุดอยู่108เห็ดระโงกอ่ะ
ใน 200
ใหญ่ๆ นี่อันนี้100เดียว หลุดอยู่108ที่หนูเอานี่เนี่ย มันไม่มีของบ้านเฮาแล้วพันนี้ ไม่รู้จะให้หรือ180ตรงนี้
อ๋อ
ซ้ำสามห่อตอนนั้นเลย ห่อหนึ่งเนี่ย
ทำไมหมานแท้นี่นะไปเก็บอยู่ผู้ใดนี่
ฮะ อ่ะทำสูง
เก็บอยู่ถ้ำสูง
ไม่ได้เขาก็มา
อั
งั้น100
นนี้คือมาอยู่ทางพีสะ
100เดียว
อ๋อ
200กับ100เห็ดฟางโล50เลยนะหลายค่ะเห็ดนะพอดีเป็นป่น
อืม
เอาตัวนี้เลยจะจับเบิ่งมาพิษกันหลายเท่าเนี่ย
ดอกงามงาม
อันนี้ก็โลละ100ไอ้ไม่ได้แล้วบอก เห็ดฟางนะ
หาเก่งแท้
เห็ดฟาง
ไปหาเองบ่นี่
หาเองจ้าเห็ดหาเองจ้าแต่เห็ดฟางนะปลูกเอาค่ะ
เก่งแท้ อ๋อนี่นางปลูกเอง
จ้าปลูกเองจ้า เอง50 6 ขีด โล100 ก็มีเห็ดแบบออกมากกับปวดโต๊ะ
เห็ดฟางปลูกเอง
มาดูเห็ดคนสวยไหมนี่คนสวยนั่งขายอยู่ค่ะ
เห็ดคนสวย
งามเนาะ
งามคือคนขาย
งามเหมือนคนซื้อเลยค่ะพี่ย่าค่ะเห็ดฟางหนูไม่เอาเหรอ200นะ100ของบ้านเฮาเพิ่งออกไปใหม่